ครับพี่น้อง สวัสดีตอน บ่ายครับพอดีเดี๋ยว หา ใส่หนู คือเดิมครับ เปิดสิ่ง ครับผมเดี๋ยวหาใส่กันเลยครับ นะ ตามคณะนี่แหละ คันนี้เอาไว้นู่นโค้งไปนู่นไปนู่น โค้งมาแล้วก็โค้งมานี่ ตามแถวฟางได้ครับผม เดี๋ยวหาใส่กันเลยครับ ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เมื่อ ก็ดักนี่ครับ ใส่ตั้งแต่นี่แหละ นี่ สองคัน สองคัน สามคันคันนี้แต่ก็ รอทางนี้ก็ทางดีอยู่ครับแต่ว่า ผมเอาบ่วงมาแค่นี้ นี่ก็ใส่ไหลจังนี่ไปนู่นออกไปนู่น ไปถึงมุมมันป่าสูงๆเลยก็ไปนู่นครับ นู่นเลย ก็มี อันนี้มีทางหนูสองขาวครับ ทางหนูใหญ่มีอยู่ป่าตรงนู้น นู่นครับได้เห็นเขียวๆนะทางหนูใหญ่มีอยู่แค่ตรงนั้นครับ ได้ใส่อยู่สองสามคัน ค่อยรุ่นครับว่ามันจะมี ตัวติดกว่านี้ไหม ตอนนี้ก็ทางดีครับหนูสองขาว หนาเอาบ่วงมาใส่เดี๋ยวบางทีตอนคืนเดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มครับนี่ครับ มีคุยมีอะไร ครับ ทางดีอยู่ รู้ทางรู้อะไรอู้ทางดีอยู่ครับ ครับผม ยังไงเดี๋ยว รอดูตอนคืนครับถ้าได้นี่ก็ นี่ครับทาง ทางดีอยู่ ทางวิ่งนานแล้วแต่ว่า มันยังใช้ประจำอยู่ครับเพราะว่าตามทางตามไอ้มันยังกัดยากัดไอทิ้งอยู่ ครับผม ยังไงกลางคืนข่อยเอามาใส่เพิ่มก็ได้ครับ ก็น่าจะ ดูตั้งแต่นี้แหละครับตลอดหกนาไปนู่นครับ ครับผม ไงก็เดี๋ยวตอนคืนข่อยว่ากันอีกทีครับครับ ครับน้อง สวัสดีตอน ดึกครับผม มาดูหนูครับ เดี๋ยวจะพามาดูหนู ดูหลวดสิ ดัก ไว้นู่น มาลุ้นกันว่า จะได้หรือเปล่า อากาศเอาครับไม่มีลม น้ำขังลง วะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ว่าจะ มีติดไหมครับผม ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้หนุ่มครับพี่น้อง ติดอยู่หนุ่มตัวหนึ่ง นี่ ยึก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  ป๊อก ต้องรีบพเด็จซึกไม่ได้ เดี๋ยวลวดขาด แต้มแรกครับพี่น้อง กระโดดหักหน้าหักหลังเลย พี่น้อง หมูสังขาว ครับผม เดี๋ยวดูกันต่อเลยครับไหลไปนี่แหละ ไหลไป อ้อมออกไปนู่นเลยครับ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ติดคางกันเลยนี่ ต้องรีบเกาะหัวครับไม่งั้นเดี๋ยวลวดขาด นี่ครับ แต้มสองครับพี่น้อง หมูตัวขาว ครับเดี๋ยวดูอีกครับ ไหลไปเรื่อยๆครับ แต้มสามพี่น้อง นี่ตัวหัวต้องมอก อันนี้สงสัยจะได้มัด ลวดสิ่งไหมล่ะครับ อันนี้มันหลุดครับ ครับผม เดี๋ยวดูไปต่อเลยครับ โอ้อันนี้หลุดพี่น้อง รอยหลุดอยู่ เอา เอาหนุนก่อนครับพี่น้อง แต้มสี ต้องรีบเคาะ ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวลวดจีขาด เพราะว่าเบอร์สิบเอ็ดครับลวดบาง อันนี้ก็คือว่าต้องตัดออกมัดไม้เลยพี่น้อง แต้มสี ครับผม มาให้ตะลักหยึกๆจะไปไหนอู้นี่นี่พี่น้อง แต้มที่ห้า โอ้พาลักถอนเลย นี่ แต้มที่ห้าพี่น้อง ต้องตีหัวไว้ครับ ไม่งั้นไม่ได้หรอก เรียบร้อยเลย ครับเดี๋ยวดูต่อเลยครับพี่น้อง ห้าตัวแล้ว แต้มต่ออู้นี่แล้วครับอีกตัวหนึ่งนี่ แต้มที่หกพี่น้อง เออ เอาวางหนังกระติกไว้ตรงไหนอีก แต้มที่หก เติมเดินตามหาหนังกระติกเดี๋ยวพี่น้อง ลืมหนังกระติกไว้ตรงไหนอีก แต้มที่หก ครับเดี๋ยวเดินตามหาหนังกระติกกัน ที่ได้ดูต่อแล้วครับ ครับนี่ ใหญ่เอาคันตรงนู้นที่ว่าอันตัวติดเมื่อกี้นะครับ เอามาดัก บอลตรงนี้แทน เห็นทางมันดีครับอันนั้นติดก็เลยเอาออกมาดักตรง เออ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องแต้มที่เจ็ด อืมแต้มที่เจ็ด ครับพี่น้อง เดี๋ยว เอา เห็นไหมล่ะ พอดึงก็ขาดเลยครับ ลองให้หนูดินก็เรียบร้อยครับ ขาด เห็นปะ ขาดออกเลย เนี่ยลองถ้าให้ดินนานๆไม่ได้หรอกครับ มันเซาะครับหลวดเบอร์สิบเอ็ดจะบาก็ ถ้าหนูทองขาวรุ่นนี้แล้วไม่เหลือครับ มันเปียวครับ ครับผมเดี๋ยวดูต่อเลยครับเดี๋ยวหมัดอันนี้ดักไหมแล้วก็ดูต่อเลย ครับพี่น้องจบทริปครับ ได้เจ็ดตัวครับ เจ็ดตัวกับปลาช่อนตัวหนึ่ง พอดีเห็นปลาช่อนอยู่ในน้ำเลยเอามีดฟันเอา พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ครับ ช่อน ช่อนตัวหนึ่ง วันนี้เชิงหมานพี่น้อง เจ็ดแต้มเลย ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวก็ไปช่อนตัวหนึ่งพี่น้อง ครับ เชิงคือครับวันนี้ ครับเดี๋ยว เข้าบ้านนอนครับตอนเช้าคอยบากันไหมพี่น้อง ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ครับขอบคุณครับเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนครับผมเดี๋ยวตอนเช้า คอยว่ากันอีกทีครับผมครับ ครับพี่น้องสวัสดีตอน เช้าครับ มา ดูลวดซิ่ง เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไหลดูไปแต่นี่แหละ ไหลดูแต่นี่ออกไปนู่นครับ เช้าก็อากาศดีอยู่ครับน้ำค้างแรง มันจะเย็นแต่ว่ากลางวันนี่ไหว ร้อนหัวละลายแล้วครับ กลับเดี๋ยวไหลดูไปนี่เลยครับพี่น้อง ไหลดูไปเรื่อยๆเลยครับ ครับผม โอ้ตอนเช้ามาไม่เชิงไม่คือครับพี่น้อง ขาดครับ ขาดหลาย นี่ตั้งแต่ดูมานี่ ขาดหมอซิปแล้วครับ ขาดแล้วก็ลูดอยู่แต่ว่ามีติดครับ โอ้ ต้องกันนี่ต้องดูรอบสองตอนกลางคืนครับผมเพราะว่าหนู เพราะว่าดูจากดูจากที่ว่ารอบเมื่อคืนได้หกเจ็ดตัวแล้วเมื่อคืนน่าจะวิ่งดีกว่าครับ โอ้นี่ละตัวหนึ่งพี่น้องเห็นละ ต้องเคาะหัวไปครับไม่งั้นไม่ได้หรอก ขาด ขาดหลายครับตอนเช้า มีแต่รุ่นนี่แหละครับหนู ของเขา ครับเดี๋ยวดูต่อเลยครับ นี่ก็ขาดอีกเลยพี่น้องดูว่ะ รอยพันยาจน โอ้ขาดดู ขาด มีแต่ขาด นี่ครับดูว่ะ นี่ก็ขาดพี่น้องดูว่ะ อู้ นี่แหละดูมันต้องดูเร็วครับ เบอร์สิบเอ็ด ค่านั้นก็ไม่ได้กินหรอกครับ โอ้ตายอย่างนั้นนี่ ทำไมกินได้หนู ขาดหมดครับพี่น้อง ขาด โอ้โห สิบกว่าแล้วครับขาดเฉพาะขาดนี่ แม่ ถ้าดูถ้าตัดสินใจดูตั้งแต่ตอนกลางคืนนี่โอ้นี่อันนี้ติด ฉาก ตายครับมันนี่ ตายคาลักนี่แหละครับมันจะติดแบบนี้แหละที่นี่ก็ ดินดินดินที่นี่ก็ขาด เต็มสอง อันนี้ก็รูดแต่ว่าไม่อยู่ โอ้ยอันนี้ก็ขาดอีกเลยพี่น้อง ว่ะ รอยดินจนหลัว โอ้ตาย ตาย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  ต้องดูกลางคืนอีกรอบหนึ่งครับกันนี่ อืมว่ะ กี่ยูอะไรอีกกันนี่ โอ้ย น่าโดขาดมัดพี่น้อง โอ้ ไม่ได้หนูดอก ขาดหมดแล้วครับ อือ ตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่ในป่านี่ จับดีๆก่อนไอ้ขาด คือจีดินนานเลยแหละดูสูง นี่ครับ ดินเดียวเดียวเดียวอยู่เลย เกียมกระโดดเลยครับ นี่ มันหย่อนมันดินนี่ครับที่ว่ามันขาด ลอง เคาะหัวอย่างนี้เลย นี่ จบเกม ค่านั้นก็ไม่ได้ครับ ปล่อยให้มันดินนี่ขาด แน่นอน ถ้าไม้อย่างนี้ก็สงสัยอีกสักประมาณ อาทิตย์แหละครับ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งคอยมาดูดักซ้ำเพราะว่าอันนี้น่าจะเดี๋ยวก็ใหญ่ทางครับผม ครับเดี๋ยวดูต่อเลยครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ติดเอว โอ้ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะขาดก็มันติดเอวหรือเปล่า ที่นี่มันดินได้ มันดินได้เพราะว่ามันดินได้ถนัดติดแค่เอวเนาะไม่ได้ติดคอแต่ติดคอเท่านี้มันดินได้ไม่ค่อยถนัด เห็นขอหัวปอกเลยครับ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็วิ่งตัวได้ทันที เนี่ยอันนี้เอามาดักไม้ก็หลุดอยู่ครับแต่ว่า มีติด หนูหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันนั่น หมดแล้วครับพี่น้อง ได้สักแต้มดูนี่ เดี๋ยวดูก่อนครับ จำไม่ได้แล้วหรอ หลุ่นตะบวงขาด ขาดหลาย ครับผม ได้สี่ตัวพี่น้อง ขาดสิบห้าคัน ได้สี่ตัวขาดสิบห้าคันโอ้โห สุดยอดเลย ลองถ้าดูรอบ ถ้าลองถ้าดูรอบสองเมื่อคืนก็น่าจะมีลุ่นอยู่ครับมีหมูขาด ครับผม ครับเดี๋ยว ทางนั้นก็ แค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับผม จะได้จะได้ไปทำหนูดาไอ อันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนได้เจ็ดตัวกับไปช่อนตัวหนึ่ง อันนี้ได้สี่ตัวครับผมเดี๋ยวจะได้ไปทำหนูดาครับผมครับสวัสดีครับ